สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูหมิวอีกเช่นเคย ในรายวิชาภาษาไทย วันนี้ครูหมิวจะพูดถึงทักษะอีกหนึ่งทักษะที่มีความสำคัญ นั่นก็คือการอ่าน ในเรื่องรับสารด้วยการอ่านค่ะ การอ่านก็สำคัญไม่น้อยไปกว่าการฟัง แต่จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปศึกษาพร้อมกันเลยค่ะ การรับสารด้วยการอ่าน เรามาเริ่มที่ความหมายของการอ่านกันนะคะ การอ่านคือการแปลความหมายของตัวอักษรมาเป็นความคิด ดังนั้นการรับสารด้วยการอ่าน ก็คือการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร ความรู้ ความคิด และประสบการณ์ของผู้อื่นจากการอ่าน มากลั่นกรองเป็นมวลประสบการณ์ของตนเองนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูประเภทของการอ่านกันนะคะ การอ่านอาจจำแนกได้เป็นหลายประเภทด้วยกัน เช่น ถ้าคำนึงถึงวิธีใช้ความคิด หรือพฤติกรรมการคิดของผู้อ่าน อาจจำแนกได้ดังนี้ 1. การอ่านเก็บความรู้ 2. การอ่านเอาเรื่อง 3. การอ่านวิเคราะห์ และ 4. การอ่านตีความค่ะ เรามาเริ่มที่การอ่านประเภทแรกกันนะคะ การอ่านเก็บความรู้ การอ่านเก็บความรู้เป็นกิจกรรมที่สำคัญในการเรียนทั้งตามหลักสูตรและการเรียนด้วยตนเอง เป็นการอ่านเก็บความรู้ที่ต้องแยกแยะใจความหลักและใจความประกอบ เพื่อให้สามารถจับใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านได้ ต้องมีการเรียบเรียงข้อมูล และสรุปบันทึกความรู้ไว้อย่างเป็นระบบ การอ่านเก็บความรู้นั้น ผู้อ่านอาจเลือกเก็บเฉพาะความรู้ที่ตนเองต้องการได้ เพื่อไปใช้ประโยชน์บางอย่างนั่นเองค่ะ ต่อมาอ่านเอาเรื่อง การอ่านเอาเรื่องเป็นการอ่านเพื่อให้ทราบว่าใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร และในระหว่างอ่านต้องคิดติดตามเรื่องราวให้ได้ต่อเนื่องกันไป จึงจะสามารถอ่านได้รู้เรื่องโดยตลอด การอ่านเอาเรื่องจะได้ผลสมบูรณ์ นอกจากต้องรู้เรื่องและเข้าใจเรื่องโดยการตอบคำถามได้แล้ว ผู้อ่านควรจำเรื่องให้ได้ด้วย บางคนอาจจำได้เฉพาะเค้าเรื่อง บางคนจำรายละเอียดได้ และลำดับความได้ตรงตามที่มีอยู่ในบทอ่าน บางคนจำเรื่องราวได้ครบถ้วน บางคนอาจจำได้ไม่หมด ทั้งนี้ย่อมอาศัยความสามารถเฉพาะตัว และความพยายามที่จะฝึกฝนตนเอง อย่างไรก็ดี ตามปกติถ้าอ่านด้วยความตั้งใจ มีสมาธิระหว่างอ่าน โดยไม่เร่งรีบจนเกินไป ก็มักจะรู้เรื่องและเข้าใจเรื่องได้ดีนั่นเองค่ะ ต่อมาอ่านวิเคราะห์ การอ่านวิเคราะห์เป็นการอ่านเพื่อแยกแยะเรื่องออกเป็นส่วนย่อยๆ เพื่อทำความเข้าใจและเห็นความสัมพันธ์ระหว่างส่วนต่างๆ ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยการฝึกฝนทักษะการคิด เมื่อแยกแยะออกเป็นส่วนๆได้แล้ว ก็ต้องใช้ความคิดพิจารณาให้ได้ว่าส่วนต่างๆ เกี่ยวข้องหรือสัมพันธ์กันอย่างไร กล่าวอย่างสั้นๆได้ว่า ในการอ่านวิเคราะห์นั้น ผู้อ่านไม่เพียงแต่ตั้งคำถามว่าใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไรเท่านั้น แต่ต้องตั้งคำถามต่อไปว่า ทำไม หรือเพราะเหตุใด แล้วเป็นอย่างไร หรือน่าจะเป็นอย่างไร เป็นต้นค่ะ และสุดท้าย อ่านตีความ การอ่านตีความเป็นการอ่านขั้นที่ต้องใช้ความคิดสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง กล่าวคือ เมื่ออ่านวิเคราะห์แล้ว ผู้อ่านจะต้องพิจารณาอีกครั้ง ถึงสาระสำคัญของเรื่องว่าผู้เขียนมีเจตนาใด เช่น แนะนำ สั่งสอน เสียดสี ประชดประชัน หรือต้องการบอกอะไรแก่ผู้อ่าน ซึ่งสารนั้นอาจเป็นความตั้งใจหรือเจตนาอื่นก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าประเภทของการอ่านทั้ง 4 ประเภทนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง นักเรียนอย่าลืมฝึกอ่านกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูหมิวต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ